เอาละค่ะ ทีนี้พอหลังจากที่เราทำการ Copy นะคะ แพทเทิร์นออกมาแล้ว เราก็จะได้แพทเทิร์นของชิ้นหลัง ที่มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หันฝั่งตรงกันข้ามมาแบบนี้ นะ อันนี้เราก็เก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ทำไปยุ่งกับมัน เอาแล้วก็มีแพทเทิร์นของตัวเสื้อช่วงอกชิ้นหน้านะคะ ที่เราจะมาทำเป็นเกาะอกกัน อันนี้ก็พักเอาไว้ก่อน เพราะว่าวิธีค่อนข้างซับซ้อนนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ แพทเทิร์นของกระโปรงชิ้นหน้าก่อนที่เราทำการสันทบเอาไว้แล้ว เราจะได้แพทเทิร์นมาหน้าตาเต็มชิ้นแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง แบบนี้นะ เมื่อเราได้มาแบบนี้แล้วเราก็ จะมายุ่งกับการแต่งชายกระโปรงเป็นหลักค่ะ นี่ที่เราแทรกกระดาษเอาไว้นะคะ ขั้นแรกนะคะ ให้วัดจากเส้นชายที่เราตีเอาไว้เนี่ยค่ะ ลงมา แปดเซนนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยชึบ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ ใช้ไม้บรรทัดตีเป็นเส้นขึ้นมาคร่าวๆก่อนนะไม่ต้องตีเข้มนะคะอันนี้เพราะว่า มันไม่จำเป็นที่ต้องใช้เราจะเอาแค่กำหนดคร่าวๆนะ คร่าวๆเฉยๆเลยอย่างนี้ อันนี้ก็คือความยาวของชายกระโปรงของชายกระโปรงชิ้นหน้านะคร่าวๆคือประมาณนี้ จากนั้น เราก็ วัดเส้นข้างทั้งสองข้างนี้เข้ามานะคะ ข้างละ หนึ่งจุดห้า เซนเพราะว่าเราต้องการให้กระโปรงเนี่ยมันมีความเป็นกระโปรงสอบเล็กน้อย ถ้าดูในสเก็ตแล้วนะคะ เราก็เลยวัดเข้ามา หนึ่งจุดห้า เซนแบบนี้ แล้วเราก็ทำการแต่ง วัดจาก เส้นสะโพกใหญ่อันนี้ลงมา ห้า เซนนะคะ มาร์คเอาไว้ เส้น ห้า เซนที่เรามาร์คเอาไว้นี้เราเรียกว่าตำแหน่งโคนขานั่นเองนะ พวก ช่วงหน้าขาที่มันค่อนข้างหนาๆค่ะ ตรงช่วงนั้นเนี่ยบางคนจะมีค่อนข้าง ชัด ดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วิธีวัดจากตรงนี้ลงมาก่อน แล้วเราก็ใช้วิธีแต่ง เส้นนะคะ บางคนอาจจะใช้ไม้โค้งนะ บางคนก็จะใช้ไม้บรรทัดแล้วแต่นะคะ แต่ว่าอย่าให้มันป่องนะคะ เราให้มันค่อยๆสไลด์ไปกับช่วงหน้าขานี้ลงมานะคะ นี่ เราก็ดูคร่าวๆนะคะ ตีเส้นขึ้นไป อันนี้ก็ไล่นะคะ แบบนี้นะ ทำแบบเดียวกันกับอีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ในช่วงขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็น คนที่ไม่ถนัดการแต่งกระโปรงสอบอะค่ะ ตอนก่อนที่เราจะทำการ Copy มาเป็นฝั่งนี้อะค่ะ บางคนก็อาจจะใช้วิธีแต่งจนถึงระดับนี้ก่อนแล้วค่อย Copy ข้ามไปได้ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ทีนี้จากตรงส่วนนี้นะคะ เราก็ วัดเช็คนิดนึงนะคะ เราอยากได้ตรงนี้แปดเซนเนาะ โอเค มาร์กไว้นิดนึงแปดเซนตรงนี้นะคะ ส่วนด้านข้างนี้ค่ะ เราจะวัดขึ้นมาประมาณสิบสามเซน หรือประมาณห้านิ้ว อันนี้ผู้สอนอยากได้สักห้านิ้ว ขอห้านิ้วเนาะ อ่า ขอห้านิ้วอยู่แถวนี้นะคะ ห้านิ้ว บางครั้งครูก็จะใช้สลับกันระหว่าง นิ้วกับเซนนะคะ เพราะว่าครูจะมีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยตำแหน่งนิ้วมันกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยกว่าอะไรเงี้ยนะ ก็คือไม่สูงไปไม่ต่ำกว่า จากเส้นกลางหน้านี่ค่ะ นะ เราจะวัดลงมาเล็กน้อยค่ะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เซน ตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เราจะแต่ง กระโปรงให้มันผ่านลงมา ใช้ไม้โค้งกางเกงค่ะ วางแตะลงไปนะคะที่แพทเทิร์นนะ ให้ ไม้โค้งเนี่ยนะ วิ่งผ่านตรงส่วนที่เป็นเส้น ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็แตะเส้นข้างนะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราก็กะไว้คร่าวๆนิดนึงว่าเราจะให้ตรงตำแหน่งโค้งนี้นะคะ วิ่งเข้าไป ชนกับเส้นตะเข็บข้าง กรณีนี้บางคนอาจจะใช้วิธีเอาไม้บรรทัดมาช่วยวางคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางในระดับหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้ ทำเป็นครูนะ ดังนั้นเมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วเราก็ ลงมือขีดเส้นกัน ค่อยแต่งไล่สวยๆนะคะ อย่าให้บุบนะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นเส้นชายกระโปรงนะคะ ชายกระโปรง นะ ที่เราจะใช้คือเส้นนี้ นี่นะ จากจุดนี้นะคะ ชายแล้ววิ่งมาที่ตำแหน่งนี้นะคะ จากนั้นก็วิ่งขึ้นไล่ขึ้นไปตามนี้นะคะ มาอันนี้คือเป็นเส้นชายกระโปรง เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งช่วงเกล็ดเอวด้านบนบ้างนะคะ ก่อนที่ว่าเราจะย้ายไปที่แพทเทิร์นตัวชิ้นหลังกัน เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเรามีเกล็ดอยู่ สี่อันใช่ไหมคะ เกล็ดอันเล็กสองอันนี้เนี่ยให้เราทำการปิดเกล็ดทั้งคู่ค่ะ ในการปิดเกล็ดอันนี้ครูขออนุญาตตะแคงแพทเทิร์นนะคะ เพื่อทำให้ผู้สอน พับ เกล็ดได้ง่ายกว่า ให้ทำการ พับเกล็ดให้ ทิศทางอะค่ะจาก แนวเส้นกลางหน้าไปทางเส้นข้างนะคะ คือ พับออกเกล็ดออกวิ่งออกมาทางนี้ นะคะ ในขณะที่อีกด้านหนึ่ง เกล็ดฝั่งนี้ ก็จะพับออกมาฝั่งนี้แบบนี้ อันนี้เราจะเรียกว่าการปิดเกล็ดหายนะคะ ก็คือว่าเราจะไม่ใช้มันเลยละ ขนาดเกล็ดที่เราจะใช้ตรงนี้ได้ก็คือขนาดประมาณหนึ่งเซนนะคะ ไม่ควรเกินกว่านี้ เพราะว่าถ้ามันเกินมันมักจะมีปัญหาค่ะ ทำให้เกล็ดของคุณเนี่ย นะ บวมนะและใหญ่เกินไปกระดาษมันก็จะทำได้ยากนะคะ จากนั้นก็รีดเกล็ดให้เรียบค่ะ ส่วนใหญ่แล้วของครูครูจะชอบไล่ลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะคะ เนี่ย ขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณสักนิ้วหนึ่งครูจะไม่ค่อยแตะตรงนี้เป๊ะๆ เพราะว่าพอแตะเป๊ะๆแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะชอบดีดค่อนข้างมากนะคะ อ่า เราจะได้ประมาณนี้ จะเห็นเกตว่าตรงนี้เนี่ย แพทเทิร์นมันจะฟูออกแบบนี้เห็นไหมคะ เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วเราก็ทำการ ติดสกอตเทปเอาไว้ ตอนนี้เนี่ยเรา mark ไว้อยู่แถวๆนี้เนาะ นี่ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะได้ทำอีกข้างหนึ่งเท่ากันนะ อีกครั้งด้านหนึ่งทำแบบเดียวกัน ขออนุญาตตะแคงแพทเทิร์นเช่นเดิมนะคะ เพื่อที่ทำให้ ผู้สอนสามารถ พับเก็บได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อเราได้แพทเทิร์นประมาณนี้แล้วนะคะ หน้าตาแบบนี้แล้ว นะ เราก็ จะเห็นว่าแพทเทิร์นของเราเนี่ยมันไม่เรียบนะคะ เวลาเวลาวางผ้าเนี่ยจะมีปัญหา เราก็ทำการ พิบอัพเกตตรงส่วนที่เป็นเส้นเอวอันนี้นะคะ เพื่อทำให้แพทเทิร์นเรียบขึ้น เราจะใช้เส้นเอวเป็นเกณฑ์นะคะ อย่าไปใช้เส้นอื่นนะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราเช็คมันจะยิ่งยากนะคะ เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้ว อันนี้เดี๋ยวครูจะกัดเข็มมาไว้ก่อนนะคะ ครูจะไม่ติดกาวนะ แล้วเดี๋ยวครูจะทำขั้นตอนถัดมาให้ดูนิดนึง ตรงนี้จะเห็นว่าตรงนี้มันดูเรียบละ แต่ตรงนี้ครูยังรู้สึกว่าครูอยากให้มัน เรียบร้อยกว่านี้นะคะ เส้นเอวตรงนี้ค่ะที่หายไปเนี่ย นะ เราจะมาแทนที่โดยการใช้เกล็ดข้างล่างค่ะ ทำการตีเส้นออกไปนะคะ ออกมาอันนี้ไปที่ด้านข้างนะคะ แล้วเราจะใช้กรรไกรตัดแยกออกมา ให้บรรจบกับตรงส่วนที่เป็นปลายเกล็ดตรงนี้ ทีนี้นะคะเราก็มาดู เล็กน้อยนะคะ ตรงส่วนที่เป็น ชิ้นที่แยกออกมานี้เราจะเห็นว่ามันแยกออกมาเล็กน้อยเห็นไหมคะ ทดลองเอาเศษกระดาษแทรกไปก่อน จากนั้นก็กัดเข็มเอาไว้ ทดลองเอาเข็มกลัดเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้น เราก็ทดลองเช็คดูเล็กน้อยนะคะ ตรงส่วนนี้ที่มันเปิดออกมานะคะ ประมาณ หนึ่งกระเบียด เราก็มาดูตรงนี้ ตำแหน่งนี้เมื่อเวลามันพับลงมาแล้วมันจะอยู่ในช่วงระนาบนี้ครูขอใช้ดินสอ mark นะ เราแกะออกมาดู อันนี้จะประมาณครึ่งเซน ตำแหน่งที่เราเห็นว่ามันเป็นครึ่งเซนเนี่ยค่ะ ตำแหน่งที่เราแยกออกมานี้ก็ต้องให้เป็นครึ่งเซนเท่ากันนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาว่าแพทเทิร์นขาดเกินเนาะ ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะแปะตรงนี้ เราก็เอามาทอนกันว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ย เราอยากจะให้มันสัก หนึ่งกระเบียดบ้าง อ่ะงั้นเราก็จะขยับตรงนี้ใหม่สักนิดนึง เพราะว่าแพทเทิร์นเรายังสามารถพับให้เรียบกว่านี้ได้นะคะ นี่ ครูก็มาขยับขยับหน่อยนึง mark ดูนิดนึง เพื่อความแน่ใจ เนี่ย นี่เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำการเอาสกอตเทปติดเลยค่ะ ติดทั้งบนติดทั้งล่างเลยนะคะอันนี้ แต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมัน ยังไงก็ไม่ได้เนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาขยับจากข้างล่างนี่เอานะ เนี่ย ให้มันได้ครึ่งเซนเท่ากัน เพื่อป้องกันไม่ให้แพทเทิร์นของคุณ มีปัญหา โอเค อ่ะ ครึ่งเซนแล้ว เมื่อเราได้แพทเทิร์นหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ทำการใช้ไม้โค้ง นกแก้วนะคะ แต่ง เส้นอีกทีหนึ่งเพื่อให้เรียบสวยนะคะ เราจะไม่แต่งให้สะโพกมันป่องออกนะ เราจะแต่งให้ตัวนี้มันตามรูปสะโพกไปแบบนี้นะคะ ถ้า แพทเทิร์นของใครอะค่ะ เราสังเกตว่าคนคนใส่เนี่ยเป็นคนที่มีหน้าท้องนะคะ เราก็จะเลือกกลับ ไม้เนี่ยค่ะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็กลิ้งแทน หรือในกรณีหนึ่งถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีช่วงสะโพกเนี่ย สะโพกล่างเนี่ยใหญ่นะคะ เราจะใช้วิธีแต่ง กินเข้ามาในตรงนี้ พูดง่ายคือลดขนาดเก็บตรงส่วนนี้ลงแทนทั้งสองฝั่ง พูดง่ายก็คือมันก็จะออกมาเป็นเส้นโค้งๆกึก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 ลงมาแทนแทนที่จะมาเป็นเส้นตรงแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการแชร์สำหรับคนที่มีหน้าท้องใหญ่นั่นเองนะคะ นี่ตรงเส้นนี้ แต่อันนี้คือละเอาไว้นะคะ เราไม่ได้ใช้จริงนะ อันนี้คือแค่ตัวอย่างเฉยๆนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ทั้งสองเกตเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดกรณีนี้เนี่ยเป็นคนรูปร่างดีคือหน้าท้องไม่ใหญ่มากอยู่แล้วเนี่ย เราก็แต่งแค่ตัวนี้นะคะ เส้นที่เราใช้เราก็จะใช้แค่เส้นสีฟ้าอันนี้เหมือนเดิม อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะ ให้สวยนิดนึง อย่าลืมนะคะเอาไม้บรรทัดไล่ช่วงข้างเอวนิดนึง แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะที่ฝั่ง ขวานะคะ แล้วเราก็ใช้วิธีเดียวกันกับอีกข้างหนึ่ง เลยนะคะ ตรงส่วนนี้เดี๋ยวครูก็จะเร่งเวลาไปเลยนะ เมื่อเราปิดเกตแล้วทำการตัดแยกแล้วนะคะ เราจะได้ซ้ายขวาออกมาหน้าตาแบบนี้นะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำชิ้นหลังกันนะคะ ให้เราทำการเช็คตะเข็บข้างของ แพทเทิร์นนะคะ ทั้งซ้ายและขวา เพราะว่ามันเป็น กระโปรงที่สองข้างไม่เหมือนกันเนาะ ดังนั้น ขั้นแรกค่ะ ให้เราวัด เช็คจากส่วนที่เป็นเส้นเอวค่ะ ตอนนี้เส้นเอวของเราเนี่ย คือเส้นที่เราพับลงตรงนี้เนาะ เห็นไหมคะ ที่เราพับลงมาเนี่ย อันนี้คือเส้นเอวเดิมนะคะ ขึ้นไปจนถึงตำแหน่งตัดต่อนะคะ วัดเช็คทั้งสองข้างเลยนะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ เวลาวัดพวกนี้นะคะ แนะนำว่าให้พยายาม ตั้งสายวัดขึ้นนะคะ อย่าจับมันนอนลงนะ อันนี้ค่ะ ได้ สิบจุดห้า นะคะ สิบจุดห้า เราจะเขียนไว้ก่อน สิบจุดห้า แล้วจากนั้น จากตำแหน่ง สิบจุดห้า นี้ค่ะ เราก็จะ วัดต่อไปเลยนะคะ วัดยาวลงมานะคะ จนถึงชายกระโปรงค่ะ ตามเส้นแดงนะคะ แบบนี้ ห้าสิบสี่ นะคะ อันนี้ของครูได้ ห้าสิบสี่ ครูก็จะเขียนไว้ว่า ห้าสิบสี่ ในขณะที่อีกข้างหนึ่งทำแบบเดียวกัน อันนี้นะคะ ของครูยังเป็น สิบจุดห้า อยู่นะคะ นี่ จากนั้นครูก็ไปต่อเลย วัดไล่ตามเส้นแดงที่เป็นเส้นสะโพกใหม่ที่เราทำนะคะ วัดจนถึงชายค่ะ เจ็ดสิบห้า บางคนอาจจะได้สั้นกว่าหรือยาวกว่าครูนะคะ อันนี้แล้วแต่นะ เพราะว่าของครูเนี่ยใช้หมึกนะคะ ก็อาจจะแบบมีเพี้ยนๆบ้างนะคะ มาเมื่อเราได้ความยาวทั้งสองฝ้าแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำชิ้นหลังมาทำกันต่อค่ะ